มาแล้วมาแล้วฤาษีผสมสีสวยๆมาแล้วครับผมนะหน้าหนาวนี้ไม่ควรพลาดครับกับไม้สวยไม้งามแบบนี้ครับไอ้หนุ่มกำแพงแสนเอาฤาษีผสมสวยๆมาฝากครับผมนะ3กระถางเพียง100 บาท100 บาทค่าขนส่ง3กระถางแรก50 บาทกระถางต่อไปบวก10บวก10ครับผมนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางจ่ายหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยมีอะไรบ้างครับกระถางแรกครับนี่ครับผมนะหัวใจทศกัณฐ์ครับนะกระถางที่1ครับหัวใจทศกัณฐ์ครับผมสีสวยๆฟอร์มพุ่มแบบนี้กันไปเลยในกระถาง6นิ้วครับ3กระถาง100 บาท100 บาทกระถางที่2ครับผมต้นนี้ครับมหาราชา มหาราชาสีสวยๆทรงพุ่มแบบนี้ฟอร์มสูงๆเอาไปเลยทีเดียวครับผมนะพุ่มแน่นกันเลยทีเดียวไม่โยกไม่เก้งก้างแต่มันสวยสวยครับมหาราชาต้นที่2ครับนี่ไม้สวยๆแบบนี้ครับกับฤาษีผสมครับต้นที่3ปลาหมึกฮะปลาหมึกสวยงามแบบนี้ฟอร์มพุ่มเลยทีเดียวครับผมนะแม่กระถางหนึ่งเราใส่ไปให้หลายกิ่งหลายฟอร์มเลยปลาหมึกต้นนี้ครับผมสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยต้นที่3ครับผมนะฮะงามมากครับปลาหมึกครับผมใบใหญ่ๆกันเลยทีเดียวสำหรับปลาหมึกครับยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งงามไปถึงทำฟอร์มพุ่มได้เลยเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลยครับผมต้นต่อมาครับผมนะต้นสวยๆนะฮะนะเราก็จัดเตรียมให้กันเลยทีเดียวกับต้นที่4ครับใบใหญ่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ต้นที่4ครับผมนะใครอยากได้ต้นไหนนะครับแจ้งมานะครับลำดับต้นด้วยนะเพราะว่าเรานั้นจะหาให้นะครับผมนะเพราะบางต้นนั้นไม่รู้ชื่อครับแต่ว่าความสวยความงามนั้นไม่เป็นรองใครต้นนี้ต้นที่4ครับผมนะฤาษีผสมนั้นเป็นไม้ใบที่สวยมากส่วนต้นนี้ต้นที่5ครับต้นที่5ครับผมนะใครรับก็แจ้งมาได้เลยกับต้นที่5ต้นนี้แหมใบยาวใบสวยครับนะตรงกลางเสียวตรงกลางเขียวครับข้างนอกสีแดงส่วนต้นนี้ครับให้ไปเลยครับผมนะต้นที่6ครับต้นที่6 2 in 1ครับองุ่น3สีบวกกับ อะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้พี่น้องครับนะ2 in 1 ไปเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ต้นที่6ครับผมนะองุ่น3สีนะฮะบวกกับต้นอื่นด้วยนะ2 in 1 ไปเลยครับ2ชนิดในกระถางเดียวกันไปเลยสวยๆแบบนี้ครับต้นที่6นะครับแหมอยากได้ต้นไหนก็แจ้งกันมานะครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับต้นที่7ครับต้นที่7ใบแดงๆสวยๆแบบนี้ต้นที่7นะครับผมนะนี่สวยงามมากเลย3กระถางร้อยเดียว3กระถางร้อยเดียวเอาไปได้เลยต้นนี้ต้นที่7ครับผมนะฟอร์มสวยมากนะพุ่มแน่นเลยทีเดียวครับต้นที่7นะฮะนะสวยๆแบบนี้สีแดงๆแบบนี้ไปโชว์หน้าบ้านรับรองครับสวยแน่นอนเล็กอย่างหนึ่งนะฤาษีผสมนั้นชอบหน้าหนาวครับต้นนี้ต้นที่8ครับผมต้นที่8นะนี่เป็นไงครับมีหลายกิ่งเลยทีเดียวครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับเอาไปเป็น นี่ของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะอยากให้ใครครับผู้เฒ่าผู้แก่นี่ชอบชอบฮะเอ้าพระอาจารย์ว่าอย่างไรครับนะไปจัดที่วัดสักหน่อยไหมพระอาจารย์นี่ต้นที่9นะครับผมนะต้นนี้สีชมพูชมพูฮะนะชมพูจนแดงสวยแบบนี้เลยทีเดียวครับผมนะขอบใบนี่งามมากไม่ให้หลงได้ไงล่ะเพื่อนๆก็เอากันไปได้เลยต้นนี้ต้นที่9นะครับสำหรับฤาษีผสมไม้ใบเปลี่ยนสีนะครับต้นนี้ต้นที่10ครับต้นที่10ครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยฮะดูฟอร์มพุ่มสวยขนาดนี้ครับผมนะการห่อการแพ็คครับไม่ต้องห่วงครับผมนะเราจะทำให้ท่านอย่างดีเลยของหักของเสียหายคืนเงินครับผมนะได้ต้นใหม่ก็เอาไปครับส่วนต้นนี้ครับต้นที่11ครับสีสวยนะครับผมนะใบนี่สวยสวยครับต้นที่11นะครับผมนะเป็นฟอร์มพุ่มนะฮะใบจะม้วนลงแบบนี้ครับแม่เป็นอะไรที่สวยสวยครับสีเขียวสีแดงสีขาวนะครับอยู่ในต้นเดียวกันครับผมนะต้นต่อมาต้นที่12ครับต้นที่12ครับดูฮะนะสวยไม่สวยก็ดูกันละพี่น้องเอ๋ยนะฮะแม่ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรเพราะมันสวยอย่างนี้ครับนะต้นที่12ครับเอาใครสนใจต้นไหนครับโทรมาได้ที่เบอร์063 697 4664นะครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้รอคนอยู่ครับผมนะเอานี่ใครสนใจต้นไหนก็โทรมานะจ๊ะต้นที่13ฮะแม่ไปไหนล่ะคองฮะคอง ให้ดูแวบๆก็พอครับผมนะคองฮะตามด้วยต้นที่14ครับ14ครับมีเพียงกระถางเดียวนะจ๊ะขอบอกหายากด้วยนะต้นที่14ครับผมนะใครรับก็เอากันไปได้เลยครับ14ครับต้นนี้ครับผมนะสวยงามแบบนี้ครับดูฮะลายใบนี่สวยสวยมากเลยทีเดียวลายใบเด่นชัดครับ14ครับผมต้นนี้นะมีใครรับก็เอาไปได้เลยนี่สวยๆกันเลยทีเดียวครับผมนะ063 697 4664นะครับโทรมาได้เลยครับผมนะนี่คุณมาถึงต้นที่14แล้วติดใจต้นไหนก็จดไว้ครับแล้วก็โทรมาบอกว่าต้นไหนนะครับผมนะ ต้นนี้ต้นที่15ครับต้นที่15นี่นะช็อกโกแลตมิ้นท์ครับช็อกโกแลตนะฮะเป็นอะไรที่สวยมากครับหายากมีเพียงกระถางเดียวด้วยนะตอนนี้หมดแล้วหมดเลยนะช็อกโกแลตนะครับผมนะต้นที่15ครับผมใครรับก็เอากันไปได้เลยไม้สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟถึงมือคุณเลยทีเดียวครับต้นที่15ช็อกโกแลตครับดูสิครับฟอร์มแน่นๆส่วนต้นนี้ครับแม่ดูฟอร์มสวยแบบนี้ต้นที่16ครับ16ครับผมนะหมายเลขเขาเอ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ11นะฮะบอกวันที่มาด้วยของวันที่11นะครับผมนะว่าใครดูวันที่เท่าไหร่ต้องแจ้งด้วยพี่น้องเอ๋ยเพราะแต่ละวันหมายเลขแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะนี่วันที่11นะต้นที่ เท่าไหร่นะ16นะครับผมนะเอ้านี่ใครรับต้นต่อมาต้นที่ 17ครับต้นนี้ครับผมนะ17แม่ดูฮะมีตั้งหลายแบบหลายสีกันเลย3ถางร้อยเดียวนะฮะวันนี้มาถึงต้นที่17กันแล้วครับผมนะสวยๆแบบนี้มีใครรับก็เอากันไปได้เลยครับต้นนี้ต้นที่17ครับผมนะสวยมากเลยนะใบแบบนี้ครับหายากเหมือนกันนะต้นต่อมาต้นที่18ครับ18นะดูสีเขาดีครับแม่ใบใหญ่สีสวยแบบนี้เอาไปไว้หน้าบ้านหน้าเรือนรับรองสวยๆไปจัดสวนกันได้เลยทีเดียว3กระถางร้อยเดียวต้นนี้ต้นที่18ครับผมนะใครรับก็เอากันไปได้เลยกับไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับเห็นไหมฮะสีสวยมากสำหรับฤาษีผสมไม่ให้หลงไหลได้ไงจ๊ะ <laughs> เอานะใครสนใจก็โทรมาครับ063 697 4664นะครับผมนะเรายินดีให้บริการเก็บเงินปลายทางได้เลยครับผม